ถ้าได้กำกับหนังสักเรื่องหนึ่งอยากกำกับหนังแนวไหน
อ่าของผมถ้าได้กำกับหนังผมขอเป็น romantic comedy แล้วกันครับ
อืมผมขอเป็นพวกหนังผีแบบ jump scare เยอะๆอะไรเงี้ยค้รับผม
โอ
อ่ะข้อเอ่ออยากให้พูดข้อดีข้อเสียของกันและกัน
อืมข้อดีของกันและกันใช่ไหมผมรู้สึกว่าโนอึลเป็นคนที่มีความพยายามครับไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆครับ
อืมข้อดีของบอสผมว่าบอสเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเป็นคนที่เป็นมิตร friendly กับคนรอบข้างทุกๆคนครับผม ส่วนข้อเสีย ข้อเสียหรอจริงๆ ผมรู้สึกว่าผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันมีมีข้อเสียอะไรนะแต่แบบเรารู้จักกันมาอะไรเงี้ยครับผมก็คือตัวตนของความเป็นบอสก็อืมผมมองเห็นแต่ข้อดีนะ
ถ้าคุณสองเออคุณสองคนเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนไม่เหมือนกันตรงไหน
จริงๆคือเราเหมือนกันเพราะว่าเรามีความชอบอะไรคล้ายๆกันเช่นเรื่องฟุตบอลเช่นเรื่องอ่าการกินการอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ การกิน อืมการแบบชอบเข้าสังคมใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่
มีวิธีรักษาความสัมพันธ์ของกันและกันยังไง
อืม วิธีรักษาความสัมพันธ์ใช่ไหมฮะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเวลาที่ใครคนหนึ่งนอยเนี่ยก็จะพาอีกคนเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวไปกิน อะไรเงี้ยครับผมให้เราแบบรู้สึกว่าอ๋อได้กินของอร่อยด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็ ก็ คิดถึงใจเขาให้มากๆครับผมก็รู้ว่าควรทำอะไรรู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออถ้าอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจจะมีวิธีปลอบใจหรือแบบเออทำไงให้เขาสบายใจขึ้นมาอะไรเงี้ย
พาไปกินพาไปเที่ยว
พาผมพาไปกินพาไปเที่ยวก็ก็ทำในสิ่งที่เขาแบบชอบเรารู้ว่าเขาชอบอะไรก็แบบเอาใจในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเอาใจใช่ผมก็จะซื้อเยลลี่มาให้อืม
อืม
ช่วงเนี้ยมีแบบชาวจีนนักท่องเที่ยวจีนมาเยอะอะไรเงี้ยอยากให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและอาหาร ชาวจีนได้
ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารใช่ไหมครับผมผมเป็นเจียงใหม่ละกันเจ้าเป็นเชียงใหม่ครับผมถ้าอาหารเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเขาก็เป็นอาหารเหนือละกันเป็นข้าวซอยอ่า
อืมครับผมก็ถ้ามากรุงเทพใช่ไหมผมรู้สึกว่า อืมเป็น จอร์จแฟร์ละกัน
อ่าจอร์จแฟร์
อยากกินอะไรไปเลือกเอาในนั้นเลยครับผมมีทุกอย่างบอกเลยว่ามีทุกอย่างให้เลือกกินแน่นอน
ถ้าตื่นมามีพลังมีพลังพิเศษอยากมีพลังพิเศษอะไร
พลังวิเศษ
อุ้ย ผมผมอะมีอะไรที่แบบผมอยากได้มาตั้งแต่เด็กละแต่ว่า
อืม
ผมมันก็จะแอบยากนิดนึงนะก็คือผมอยากเชื่อมตัวเองเข้ากับในอีก parallel
พาราเรล
ทุกๆ parallel ของผมเช่น parallel เนี้ย
อ่ะ อธิบายหน่อยว่าพาราเรลคืออะไร
ผมเป็นนักแสดง
อ่าอ๋อเป็นโลก
อีกในอีก parallel หนึ่งโลกคู่ขนานใช่อีก parallel หนึ่งผมอาจจะเป็นคุณหมอเป็นคุณครูเป็นคนที่พูดภาษานั้นนี้นั้นนู้นได้พอผมสามารถเชื่อมตัวเองกับทุกๆ
โลกคู่ขนานอะไรประมาณนี้ อืม
parallel ของตัวเองได้เนี่ยกลายเป็นว่าผมจะสามารถพูดได้ทุกภาษาผมจะมีความรู้ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าความรู้เนี่ยมัน
อืม
เก่งที่สุดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า จริงๆพลังวิเศษเหรอ ผมขอเป็น หยุดเวลาได้ละกัน ครับผมเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะหยุด ช่วงเวลาดีๆไว้แบบสต็อปไว้อะไรอย่างงี้ฮะ
อืม
วางแผนในอนาคตยังไงบ้าง
วางแผนในอนาคตยังไงบ้างในอนาคตเหรอครับก็ อ่าจริงๆคือก็อยากจะพัฒนาตัวเองเนาะไปเติบโตในในทิศทางที่แบบว่าเอ้ยในเรื่องของการแสดงครับผมในเรื่องของการร้องเพลงอะไรเงี้ยอยากมีแบบมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
จริงๆคือ คือเราก็อยากเป็นนักร้องแหละก็อาจจะเป็นนักร้องในอนาคตครับ
อืม ครับของผมก็คิดว่าไม่ก็คงไม่ไปแข่งกับใครก็คงอยากจะเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นในทุกๆวันครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าเป็นเรื่องผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบร้องชอบเต้นเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสได้ทำก็คงอยากจะทำดูครับ
บ๊ายบายฝากติดตามม่านโย
ฝากติดตาม
JOURNEY ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ